ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพามาดูนะครับข่าวคราวเกี่ยวกับเหรียญ ไอ โอ เอส ที นะครับนะแต่ผมอ่านเป็น L นะ <laughs> อ่านเป็น Loss นะครับ เหรียญ ไอ โอ เอส ที นะเป็นยังไงวันนี้นะครับ เมื่อคืนตีหนึ่งแทบไม่ได้นอนนะครับ เรามาดูกันนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ เวลาเช้านะครับ หกโมงครึ่งนะครับนะก็ลุ้นหนักเลยนะครับ วันนี้แต่เมื่อเมื่อคืนนะครับ แทบจะไม่ได้นอน อ่ะ มาดูเหรียญนี้ครับนะครับ ท่านผู้ชมครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ อ้าว ขึ้นไป หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง แล้วนะครับ ในเมื่อคืนเป็นความโชคดีและความโชคร้ายนะครับ เพราะว่ามันขึ้นนะครับ มันขึ้นอยู่ที่ เอ่อ มันขึ้นมาประมาณ หนึ่ง บาทนะครับ ผมซื้อไว้ แปดจุดแปด บาท ครับ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ นะ ก็เลยรีบขายนะครับ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ ผมก็เลยรีบขาย มันก็จะขึ้นอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าแปด หนึ่ง บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอดีขายทัน ศูนย์จุดเก้าแปด พอผ่านไปประมาณ สามสิบ นาทีครับ <laughs> ราคาก็พุ่งขึ้นมาถึงนะครับ ถึงอย่างที่เห็นนะครับ หนึ่ง บาทนะครับ หนึ่ง บาทกว่าๆ หนึ่งจุดหนึ่ง ด้วยนะครับ นะ อืม ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับ น่าเสียดายมากนะครับ นะ เพราะว่าเมื่อคืนผม ผม ตอนที่ผมขายผมก็ได้กำไรอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมไม่ขายนี่ ผมก็จะได้อยู่กำไรอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ นะ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับ เสียดายมากๆเลยนะครับ นะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะครับ สำหรับนักเทรดระยะสั้นนะครับ นะ ที่พอมีกำไรเราก็ทยอยขายนะครับ รีบขายนะครับ นั่นก็จะเป็นรูปแบบของนักเทรดระยะสั้นนะครับ แต่ถ้าใครที่ซื้อแล้วเก็บไว้ยาวๆนี่นะครับ นะ ก็จะมีผลดีนะครับ ก็จะมองเห็นกำไรทุกวันนะครับ และบางครั้งในบางวันมันอาจจะลดลงให้ทำให้เราตกใจนะครับ ก็เหมือนคลิปที่ผมนำเสนอก่อนหน้านี้นะครับ นะ ฉะนั้นนะครับ นะ เราก็ต้องเลือกละครับ เลือกละว่าเราจะเป็นนักเทรดระยะสั้นหรือนักเทรดระยะยาว นะครับนะตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะคาดว่านะครับเราไปดูที่ นะครับนะ ตลาดการซื้อขายนะครับนะ เนี่ยครับ จะเห็นได้ว่ามีแต่คนมาซื้อนะครับตอนนี้นะครับ เขียวแดงเขียวเต็มเลยนะครับแดงไม่ค่อยมีนะครับ มันก็เป็นตัวบ่งบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเหรียญนี้กำลังมีคนช้อนซื้ออย่างหนักนะครับเนี่ยครับคนละสามสี่ห้าพันเหรียญ นะครับ หกพันก็มีเป็นหมื่นก็มีนะครับนี่กำลังช้อนซื้อในราคานี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ได้ทำการซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับมันจึงมาปรากฏในหน้านี้ นะครับนะ คือถ้าเขียวเยอะนี่ราคาพุ่งแน่นอนครับ นะแต่ผมยังไม่กล้าซื้อตอนนี้ นะครับขอให้ลงอีกนิดหน่อยนะครับผมถึงจะช้อนซื้อกลับนะครับนะก็ เป็น นะครับรูปแบบ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เอามาฝากกัน นะครับมาพบปะพูดคุยในตอนเช้าวันนี้นะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คาดว่าเหรียญนี้มีอนาคตแน่นอนครับเพราะ อ่า นะครับอดีตเขาเคยดังครับอ่าดังไปถึงนู่นแล้วครับ สาม เกือบถึงสามบาทนะครับนะ ก็ <coughs> สองเท่าตัวนะครับ นะ บางคนที่ตัดสินใจซื้อ นะครับตอนนี้ก็ นะครับก็ดู นะครับประวัตินะครับหนึ่งปีย้อนหลังของเขานะครับหรือกราฟหนึ่งปีย้อนหลังของเขาได้ นะครับในการที่จะเลือกซื้อเหรียญนี้นะครับนะ ก็เอามาฝากนะครับสำหรับเช้านี้นะครับนะสำหรับคนที่ ยังตัดสินใจลังเลอะไรต่างๆอยู่นะครับก็ นะครับ ตัดสินใจเลยนะครับว่าจะ ซื้อเก็บสั้น ทำกำไรสั้นหรือซื้อเก็บยาว นะครับดูเขียวๆสิครับ ยังอยู่ระดับต่ำอยู่เลยนะครับกำลังถ้าเป็นคนที่จะปีนเขาก็กำลังเริ่มที่จะปีนเขาเอเวอเรสต์ประมาณนี้ นะครับยังไม่ถึงยอดเขานะครับก็รีบปีนนะครับ <laughs> ก็มีข่าวฝากเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ